มาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปไกลก็ให้มาขวัญ เจ้าไปนาก็ให้เต้าขวัญอยู่อาวนาที่ท้องขวัญไปกองเป็นเจ้าไปลงว่าอยู่ในคอ ลวงไว้ไว้ให้เจ้าเต้ายาโออาวน้ำเขาขวานอยู่ป่าเล่าและป่า ขวานไปพ่อให้เงินให้คำขวานไปน้ำไก่ต่อขวัญไปรอเงินห้างขวานไปทางเมืองมัน นะ ขวานเจ้าไปอยู่สันปราสาทดอมผีก็ขอให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะคนเอ้ย